สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วงไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
WatchWhy Channel ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
มาแล้วจ้ากับ BUS seven
เย้
Yeah
BUS Five ก็ผ่านไปต่อมาก็
ใช่
BUS seven นะคะกับซิงเกิลที่ชื่อว่าแค่น้องชาย Brother Zone
ต่อมาที่บัสเซเว่น แค่น้องชาย brother zone เอ้
เธอ
เต้น
ย
ฉันกลั้นมากตื่นเต้นมาก
เต้นไหม
ฉันหลบ spoil สุดฤทธิ์
ใช
จริงฉันหลบ
บอกเลย
spoil สุด่ฤทธิ์
จริง ถ้าแบบสมมติแบบบังเอิญแบบถ่ายถ่ายทวิตทวิตเตอร์แล้วก็ไอจีอ่ะแบบบางทีน้องชอบแชร์ใช่ป่ะ
ก็จะเจอ
ฉันก็รีบแบบ
ฉันก็รีบปัดเออ
ถึงเวลาของเราแล้วค่ะ
จริงถึงเวลาของเราแล้วฮะเรามากรี๊ดกันดีกว่าว่าแค่
เย่
คิดให้น้องชายของพวกเรา
น้องชายเออน้องชาย
จะเป็นแบบไหน
จะเป็นแบบไหนนะคะว่า
ยังไงนะคะ
สุดท้ายแล้วจะเป็นแค่น้องชายจริงหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นมัมหมี่เอ
เออ เออหรือว่าเป็นเพลงแนวไหนนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะรอรอฟังเลย
อ เออไป ดูกันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist Exclusive for Member จ้า
ผม member นะจ๊ะ
จ้า
ไล่ปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับไปทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
Super Thanks ด้วย ให้ด้วยนะ
อู้
โอ้ญี่ปุ่นมาก
ว้ายน่ารัก
เอเอ ว้า
ว้าวนี่
อุ้ยสวยน่ารัก
เออ
ว้า
ว้าย
ย
ฉันอยากรู้มากว่าตรงนี้มันคือที่ไหน
โอ้ยเขาก็น่ารัก
มาดูไม่ใช่เมืองไทยเหรอเนาะ
มันคือเมืองไทยเว้ยเพื่อนแต่ว่า
เมืองไทยมึง
ไม่แต่ว่ามาดูไม่ใช่เมืองไทย
ใช่มันเหมือนญี่ปุ่น แต่ว่าอยากรู้ว่ามันคือที่ไหน
โอ้ยน้องไทย
มันคือสะพานในเรื่อง
โอ้ยขุนพล
หาเตนิวป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ฉันจำได้ว่า
เหมือนถ่ายเชอรี่เมจิก
เออใช่
ว้
ด้วยโอ้ยพี่วัสสุ
เมจิก
าย
เชอรี่เมจิก
โอ้ยสดใสมากโอ้ยเอ้ยชุดยีน
เอ้ย เปิดร้านอะไรอ่ะ car wash เหรอ
เด็กช่างมากครับเท่มากครับ
car wash เหรอครับ
เฮ้ย
โอ้ย
ว้าย
โอ้ย
โอ้ย
ว้าย
น่ารัก
เอ้ยคุณน่ารัก เฮ้ยเปิดร้านอะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยพี่
อุ้ยน้อง
ไทยหล่อ
ไทย
ไทย
มาก ว้าว
เราหลอกเนี่ย
โอเพน
อ๋อร้านอาหาร
อ๋อ
diner
โอ้โห
ว้ายเก้า
พี่ก้าว โอ้ยรู้สึกว่าเพลงจะดีอ่ะ แบบกลิ่นเพลง
จริง
Six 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 Wi-Fi password ของฉันถ้าเธออยากใช้มาจากวันเดือนปีเกิดของ
โอ้ยเท่มาก
เฮ้ย
ฉัน
เลยอะ
แบบมันดีวะ
และเธอรวมกันแค่ไม่มีอะไร No this is gonna be right Baby เธอ
ต้องขายมิลเชคต้องขายมิลเชค
โอ้
โอ้ยน่า
รู้
ย
ไหมความสดใสของเธอมันทำให้ฉันต้องเกือบตายต่อให้ชอบเธอไปก็
รัก
น่ารัก
เออ
ยังไงมันก็เป็นได้แค่ในฝันเธอบอก ฉันเป็นน้องชาย
เพลงดีมาก
อุ้ย
น่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้
โอ้
เธอบอกว่าฉันเป็นน้อง
โห
โอ้ยไทยดีมาก
ชาย แค่เด็กกว่าแล้วไง ให้รับผิดชอบ
โอ้
โหพี่
เธอ
ยพี่ไทย
ไทย
ก็ไว้
หล่อมาก
อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย
โอ้ยอะไรแบบว่า
อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นซะหน่อย
ทำอะไรอยู่ช่วงนี้ว่าจะชวนจิบกาแฟไปด้วยกันไหมที่รักเอ๊ะไม่ใช่พี่สาวครับลืมไปว่าสถานะ Baby I just need you
โอ้ย
โอ้ย
เอ้ยน่ารักว่ะเพลงดีมาก
โอ้ยไทย ไทยพิมพ์จะไม่ไหว
จะได้แค่เพียงในฝัน แต่ความจริงมันไม่ง่ายอย่างนั้นเธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย
ไอ้น้องชายโอ้ย
เน้นมาก
น่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้
ร้องไห้ เอ็นดูอ่ะ
โอ้
เธอบอกว่าฉัน
เขีย
แค่เด็กกว่าแล้วไง
เออ
ให้รับผิดชอบเธอก็ไว้
เอ็นดูอ่ะ
อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย
ไอ้เพลง
โอ้ย
Cause I can't make it wild มันไรที่เธอจะไป I'm gonna be alright ไม่เวลาที่ต้อง
โอ้ยเอ็นดู
say goodbye and I'll be fine baby อยากให้เธอได้รู้ว่าจะไม่มีใครก็ somebody like you yeah you
โหเพลงโคตรเพราะเลยอ่ะ
you
อืม
เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้ เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แค่เด็กกว่าแล้วไง ให้รับผิดชอบเธอก็ไว้
โอ้ย
แบบอย่าข้ามเส้นมากเมื่อกี้เออ
อายุ น้อยแต่เลิกพูดได้แล้วว่าฉันเป็น
โอ้ โอ้ย
กว่าแล้วไง
ฉันเอ็นดูอ่ะ
ให้รับผิดชอบเธอก็ไว้
โอ้ยน่ารักอ่ะ
อายุน้อยไม่ได้
โ
โอ
แปลว่ารักไม่เป็น
ห้
คนมัน hurt อะเนาะ
สักหน่อย
โอ้ยเอ็นดูอ่ะ โห
โอ้ย
อืมเขาก็มี
เฮ้ย
อืม
คนของเขา
อืม แค่น้องชาย
โถเอ็นดู
โอ้ เพื่อนปลอบ
โอ้ ไอตูด
โอ้ย
เอ็นดูอะ
น่ารักน่ารัก
โอ้
มานอนรวมกัน
ย
เอ็นดูอ่ะทุกคน โอ้ยน่ารักมาก
โอ้เพลงแต่เพลงเพราะว่ะ
โนเพลงดีมากเลย
เพราะเลย
แค่น้องชายโอ้ย
แค่น้องชา ยบะบะ
เซเว่น
เฮ้ย
เตยเป็นอะไร
เขิน
จบแล้วเขา
จบแล้วค่ะ
โอ้ย
ฉันเขินน้องไทยมาก
โอ้ยน่ารักมาก
ชอบมาก เพลงดีมาก
เพลงพอ
ให้ไทยเป็นตัวเดินเรื่องคือน่ารักเนาะแบบความเป็นไทยอ่ะ
ใช่ คือคือเหมือนกับอ่ะอย่าง BUS Five ก็จะมีแบบตัวหลักเหมือนเป็น
มาคริส
feel แบบพระเอก เอ็ม วี อะไรเงี้ย
ตัวดำเนินเรื่อง
ใช่
ใช่แล้ว BUS Seven ก็จะเป็นแบบน้องไทยเนาะที่เหมือน feel แบบเป็นพระเอก เอ็มวี อะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยดีมากดีมากเลยเรารู้สึกว่าไทยเหมาะสมกับจุดจุดนี้
น้อง
เพราะว่าด้วยด้วยหลายๆอย่างที่เราแบบ
feel ความ
character
เห็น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 ไทยมาตั้งแต่แบบในรายการอะไรเงี้ยเขาจะมี
เป็นน้องเนาะ น่ารัก
ความความมีเสน่ห์ความแพรวพราวของเขาอ่ะ
เสน่ห์อ่ะ ใช่
เราว่าเขาอาจจะใช้จุดที่แบบว่าคือภาพลักษณ์ของไทยอาจจะเป็นคนที่
คนน่ารักอ่ะ
เอ
สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ
เออ
อ
จะให้มาเล่นมาเล่นในฉากอะไรแบบซีน
ผิดมาเศร้ามาผิดหวังอะไร
ที่แบบเป็นซีน
อะไรแบบเนี้ยเออ
จะดูน่ารักอะน่าสงสาร
อารมณ์มี inner
เขาก็ทำได้ดีมาก
ใช่ทุกคน
เธอ แต่นี่คือวาวซ่าผิดคาดมากคือตอนที่ตอนที่ปล่อย
ใช่
BUS Five มาแล้วเป็นเพลงช้าใช่ไหมคิดว่าเซเว่นต้อง
อืม
ต้องเต้นแน่เลย
dance ต้อง dance แน่นอน
ยังเป็นให้กลิ่นอายอารมณ์แบบเป็นช้า
mood คล้ายๆกันเนาะ
แบบ
แบบ
มี
ผิดหวัง
ผิดหวังมี
ไม่สมหวังแบบ
ยังมีแต่ว่ายังมีจังหวะอยู่อ่ะหมายถึงว่าแบบเพลงยังแบบมีจังหวะ
แอบรักอะไรอย่างเงี้ยเออเออเพลงช้าที่มีจังหวะโยก
โอ้แต่
ใช่แล้ว
โยก
ต้องขออืมขอ
ก็แอบมีความแรปแรปอยู่ในเนื้ออะไรแบบเนี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าทุกคนได้ใช้ศักยภาพที่ตัวเองมีทั้งหมดเลยถึงแม้อันเนี้ยจะยังไม่ได้เห็น
อืม
dance ขนาด
แต่ว่าน่าจะมีเนาะมีแบบมีเป็น dance แหละ
นั้น แต่คิดว่า
น่าจะมีปล่อย dance practice
น่าจะมีปล่อยออก
แหละต้องมี
มา
มา
บ้าง
อย่างอย่างอย่างตอน BUS BUS Five จะมีที่เป็นแบบ dance เลยที่
เออเออ
ใช่
รู้สึกว่าดูแล้วแบบ
เออเป็น performance เลยใช่ไหม
เออดูดูแล้วแบบเหมือนจะมีท่าเต้นสำหรับเพลงอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยยังไม่เห็นแต่คิดว่าน่าจะมี
ใช่
อืมแต่ต้องขอชมเพลงนะเพลงดีมากเลยอะแบบถูกแบบชอบมากฟังรอบแรกคือชอบเลย
ใช่เพลงเพราะมากเลย แล้วมันสามารถงึมงำตามได้เลยอ่ะ
เออเออท่อนมัน
เธอบอ
เธอบอ
เขาเรียกว่าไง
กว่า
กว่า
ท่อนมันไม่
เป็น
เป็นแค่
ได้
แค่น้อง
น้องชาย
ท่อนมันไม่ได้จำยากมันเป็นคำ
ชาย
ใช่ แล้วก็ร้องแบบมีซ้ำ
ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
ซ้ำๆเออ
ซ้ำอะไรเงี้ยเออมันทำให้ เราจำได้อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเนื้อเพลงมีความแบบตรงไปตรงมา
อืม
จริง
เออคือ
อายุน้อยก็ไม่ใช่รักไม่เป็นเว้ย
เอ
เออเข้าใจปะ
อ keyword มาอยู่ตรงนี้แหละ
เออ
ใช่เออชอบมากเลยเขาแบบ
ถึงและพี่อ่ะอายุเยอะพี่ก็
ใส่มา
รักเป็น
รักเป็นเพราะฉะนั้นอะจีบได้เออ
เต้ยจะไม่มีวันร้องเพลงนี้ให้น้องเด็ดขาดใช่ไหม
ใช่
เป็นแค่น้องชาย
เราบอกว่าก็เป็นแค่ป้า
เออ
ฉันก็เป็นแค่ป้าเป็นลุง
อัน auntie zone auntie zone
งง auntie auntie zone เป็น uncle zone
เป็นป้าสิอย่าบอกว่าตัวเองเป็นลุงเป็น auntie zone
เอาเป็น auntie zone
แค่
สามวัย
แค่
วัยสามสิบสองเป็นวัยที่แซ่บมาก
แค่คุณป้าเพลง
เออ
แรงมากไม่มีใครฟัง
แค่คุณป้า
ทุกคนบอกว่า
เธอบอกว่าฉันเป็นแค่ป้าฮัลโหล
เป็นคุณป้า ป้าก็รักเป็นก็รัก
ป้าก็รักเป็น
เป็นป้าข้างบ้าน
เออป้าข้างบ้าน
นะขอร้อง
ป้าก็รักเป็น
เออแต่ว่า
แต่ว่า
ป้าก็เสือกเป็น
อันนี้ชอบฉันชอบมาก
ชอบเออชอบชอบคอนเซปต์แล้วก็ชอบชอบเราเราว่า
อืม
ภาพสวยมาก
เออเขาเกลี่ยเขาเกลี่ยสีดีมากเลยอ่ะแบบ
ภาพ ภาพเอ็ม
โอ้
วีสวย
มูด
จริง
มากเธอคือแบบว่าถ่ายยังไงให้แสงสวยเหมือนอยู่ญี่ปุ่นอะนึกออกปะ
ใช่
อืมใช่
การทำ color grade การทำสีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดีมาก บวกกับ location เนี้ยที่เหมือนญี่ปุ่นจริงๆทุกคนคือเราเห็นใครไปถ่ายรูปเรารู้สึกตลอดเลยว่าเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ
เออมันอยู่ตรงไหนของประเทศไทย
ใช่แต่อยากรู้มากเหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน
ร้านอาหารนี่เหมือนในเรื่องเอ่อซินเดอซินเดอเรล
ใช่ใช่ในซีรีส์
Cinderella Story อะไรเงี้ย
ล่าสตอรี่
แล้วมันเคยเล่นในซีรีส์อะไรนะ
ใช่หลายหลายหลายเรื่อง
หลายเรื่อง
เออที่เราดู
มาก
แต่จำ location ร้านอาหารไม่ได้แต่ว่าเออจะมีเป็นร้านอาหารที่
แต่จำไม่ได้ละ ใช่
มี
feel แบบ
แบบแบบ
แบบเนี้ย
เนาะ diner
diner American
diner แบบอเมริก
milkshake
diner
อืม
าไปกินแพนเค้กมิลเชคอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อมิลเชคแพนเค้กต้อง
อืม
เนาะ
ใส่โรลเลอร์เบลด
แล้ว
เสิร์ฟเหรอ
เราชอบ่มากแล้วแล้วน้องไทยก็คือร้องไห้ฉ่ำมากใน
ใช อืมน้ำน้ำตาสั่งได้
เอ็มวี เนี้ย น้ำตาสั่งได้เพราะนักแสดงใหญ่
ฉันเอ็นดูมากอย่างแบบว่าฉากที่แบบ
จริง จับรองเท้าแล้วร้องไห้
เอา ไม่แล้วเนี่ยเอาหัวไปซบลงเนกกันแล้วเนกเอาเข่าเขี่ยแบบมึง
เออ
พี่พี่
ไปนอนดีๆเลย
พี่พี่ก็ดูแล
เราชอบนะเราชอบนะที่แบบว่าเพื่อนๆทุกคนคอย
เออ entertain มา entertain
คอยปลอบคอยปลอบคอยโอบเพราะแบบว่าเออเพื่อน hurt อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เป็น hurt
เนาะอยู่กับเอเอบอนโจ๊กน่ารักอ่ะ
เออ เอ็นดูป้อนเหมือนคอนเฟกไม่ใช่หรอ
อ่ะไม่ใช่โจ๊กเหรอเอ้ยกูเห็นเป็น
หรือว่าโจ๊กวะ
เฟกเอ้
โจ๊กวะ
คอนเฟกวะ
ยมันมาอเมริกันขนาดนี้อย่าเพิ่งมากินโจ๊ก
ใช่ปะคอนเฟกใช่ปะ
กูเห็นเป็นโจ๊กอ่ะ
คอนเฟกใส่นุ่
กู
ม
เออ
เห็นเป็นโจ๊กอะ
คือแบบว่าเอ๊ะ
กูเห็นกูเห็นกูเห็นเป็นโจ๊กหมูสับอะขอโทษ
พี่เต้ยมึงหิวแหละเอาจริง
เออ
พี่ว่าอยู่กับพี่วสุก็ตลกพี่วสุก็พยายามแบบบิวพี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
แล้วแบบน่ารักมากเลยพี่นันเท่มากทุกคนในวีแบบน่ารักมาก
อลันก็เท่อะ ซ้อนจักรยานขุนพลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อืมแล้วขุนพลยิ้มกริ่มคือละงงมาก
คอปเปอร์ก็น่ารักเขา
น่ารักน่ารักทุกคนทุกคนแบบน่ารักมีหน่วย
เออ
entertain พี่ให้พี่ไม่เศร้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
จริง แล้วก็ เอ็ม วี ก็คือสื่อสารแบบตรงไปตรงมาถ่ายทอดแบบง่ายมาก
ถูกต้อง
อาจจะไม่ได้แบบบางคือเนื้อเพลงเข้าหูนะ แต่ว่าฉันดูภาพแล้วฉันเพลินมากเลย เอ็ม วี อ่ะ คือแบบชอบมากทุกคนเดี๋ยวไปฝึก
อืม
อืม
ร้องก่อน
ฝึกร้องก่อน
ไม่นานไม่นาน
เดี๋ยวไปฝึกร้อง
แล้วแล้วก็คือนางเอก เอ็ม วี ก็คือจึ้ง
โห
ตกใจมากที่เป็นเก้าฉันฉันไม่เห็นเล้ยจริงๆนี่นี่คือ
เป็น เกา
เออ
แบบไม่เห็นเลยว่ามีนางเอก เอ็ม วี เป็นใคร
อืม
เพิ่งเห็นเนี่ยแหละใน เอ็ม วี ก็เลยรู้สึกว่าว้าวมากที่เป็นเก้าเออน่ารักมากเลยทุกคนแล้วรู้สึกว่าทุกคนเหมาะสมลงตัวแล้วก็คือเก้าเขาน่าจะโตกว่าทุก
ว้าวเนาะ
อืม
คนจริงๆอ่ะมันก็
ใช
ใช่ใช่เลือกได้ดีนะ
เลยแบ่บ เอ้ยยูมัน แค่น้องชายอะไรอย่างเงี้ย
จริงเนาะ
เจ๋งมากเจ๋งมาก
น่ารักอ่ะ
ชอบมากทุกคน
นี
เออประทับ
เนาะ
่
ใจอ่ะ
พอแบบมี unit แล้วก็เออมันเลยได้เห็นทุกคนชัดเจน
ใช่
มากขึ้นน่าจะแบบมีท่อนร้องอะไรใดๆซึ่งใครร้องอะไรท่อนไหนน่าจะมีต่อไปเหมือนตอน BUS Five แหละเนาะที่แบบ
ใช่
อืม
เหมือนโชว์เป็นแบบ performance video อะไรเงี้ยเออ
เออ
ครับ
เดี๋ยวรอติดตามกันว่าใครได้ร้องอะไรอาจจะไม่ได้ทำนะทุกคนแต่ว่า
ใช่
ติดตามดู
ไปติดตามดู
ใช
แน่นอน
แน่นอน
่
ใช่แล้ว
และเหมือนกับเห็นแวบแวบวาไรตี้
เออ บัสซิ่ง
บัต บัตซิงบัตไทยแลนด์ something นะ
บัสซิ่ง เออ จริง
ลองใต้
ไปภูเก็ตมั้ง
เออไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรยังไงไปไหน
น่าจะ
ที่น่าจะไปภูเก็ตหรือ
บ้าง
ใช่เขาบอกเขียนว่าแบบ
เปล่านะคะ
เดี๋ยว
เป็นล่องใต้ล่องใต
เออ
้เที่ยวใต
เออ
เดี๋ยวไว้ทุก้คนรอติดตามกันเพราะว่า
ไม่รู้อย่างกันว่าจะยังไงบ้าง
มาวันเสาร์ยามดึก เราก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไง
อืม
แต่ว่า
ใช่ดูทรงก่อนดูทรง
ฝากฝากฝากดูก่อนแล้วนะทุกคนว่ายังไงถ้าจะมายังไงก็เดี๋ยวมีคิวบอกใน line up แน่นอนไป
อืม ถูกต้องค่ะ
ใช่
สามารถกด sub กดติดตามได้ทุกช่องทางรอดูได้เลยนะจ๊ะ
ครับผมเย้เป็นกำลังใจให้น้องๆเสมอนะคร่ับ
เย้ ใช BUS seven แล้วก็ BUS ทั้งหมดเลยนะจ๊ะทุกคนเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะ
บัสไฟทั้งหมดเลย ครับผม ใช่
ดีใจกับน้องๆด้วยนะ
ทุกคนหล่อขึ้นมาก
จริงจริง
อืมหล่อจริงอันนี้หล่อจริงออร่า
อืม
ออร่าแบบว่า
สุดๆ
นะคะฝากด้วยค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เธอบอกว่าฉันเป็นคุณป้า
เศร้า
ขี้เสือกมากมายชอบชะโงกออกมาจากข้างบ้าน
หนูทำอะไรกันลูก
ถาม
หนูทำอะไรลูก
ถามผม